โรงเรียนบ้านท่าเกวียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามแปด หมู่สิบสี่ ตำบลท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เริ่มเปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ สามงาน แปด ตารางวา วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สืบสานวัฒนธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีวิถีความพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ปรัชญา อัตนา อัตถจริยานัง ทำตนให้เป็นประโยชน์ อัตลักษณ์ จิตอาสา กิริยานอบน้อม เอกลักษณ์ โรงเรียนดี ดนตรีดัง สีประจำโรงเรียน สีเหลือง แดง สีเหลือง หมายถึงเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นพื้นฐานของจิตใจ สีแดง หมายถึงความสามัคคี และความมั่นคงที่ได้จากความเสียสละ โรงเรียนบ้านท่าเกวียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดย นางวาลินเสมาล้อม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางจิรฐาหานประสบ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าเกวียน มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ซึ่งทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ โดยเปลี่ยนบทบาทจากผู้บรรยาย เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผลงานที่ภาคภูมิใจในการสอนโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ทำให้ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่ นางอรพินคงหมุน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และนางอาภรณ์เฉิดไทยสงฆ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ นางสาวสุปราณียันตะเคียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และนางสาวพัชริดาคงเปีย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ นางสาวพิไลวรรณเรืองเพชร กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวพัชริดาคงเปีย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และนางสาวชนิการจิวราช กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้การจัดการเรียนรู้ coding เน้นการคิดมากกว่าการท่องจำ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม เรียนรู้แบบ Unplug Coding ทำให้นักเรียนมีพื้นฐานการคิด เป็นกิจกรรมการลงมือกระตุ้นการคิด ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เรียนรู้แบบ Unplug Coding ใช้วิธีการสอนโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ แต่เน้นไปที่การฝึกตรรกะและวิธีคิด โดยผ่านการเล่นเกม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดการเรียนการสอน coding และ STEAM เป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดกิจกรรม สเต็ม โดยใช้คิดไบต์ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้เนื้อหา วิทยาการคำนวณ การออกแบบและเทคโนโลยี โดยให้นักเรียนใช้ในการสร้างนวัตกรรม และการสร้างชิ้นงานจากสมองกลฝังตัว ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้การจัดการเรียนรู้ coding ทำให้เป็นที่สนใจขององค์กรภายนอกมาศึกษาดูงาน นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ที เค Stream โรงเรียนบ้านท่าเกวียน เป็นกระบวนการเรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ และคณิตศาสตร์ มาใช้ในการสร้างชิ้นงาน ผ่านการวางแผนและปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นตอน ผลที่ได้ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด การสร้างสรรค์ การถ่ายทอดความคิด สู่ผลงานอย่างเป็นกระบวนการ และครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน โครงการห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง โรงเรียนบ้านท่าเกวียน ได้ดำเนินการตามตัวชี้วัดทั้งสามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการจัดห้องอย่างเป็นระเบียบ มีข้อมูลตามความจำเป็นที่เป็นปัจจุบัน สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในห้องเรียน ตัวชี้วัดที่สอง ครูสอนดี ครูมีการวางแผนจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ผสมผสานกับบริบทและภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่สาม นักเรียนมีคุณภาพ นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขนิสัยที่ดี มีความสุข อ่านออกเขียนได้ตามช่วงวัย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี มีวิธีการคิดแก้ปัญหาด้วยภาษาและวิธีของตนเอง และจากการดำเนินงานตามตัวชี้วัดทั้งสามตัวชี้วัด ทำให้โรงเรียนบ้านท่าเกวียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ห้องเรียนคุณภาพ โครงการโรงเรียนคุณภาพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ดังนี้ นางสาวพิไลวรรณเรืองเพชร ได้รับรางวัลชนะเลิศ ห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง นางสาวเพ็ญยุพานาเรือง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง และนางสาวชนิการจิวราช ได้รับรางวัลชนะเลิศ ห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดสมุทรปราการ และจากการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning Coding ที เค Stream ทำให้โรงเรียนบ้านท่าเกวียน กลายเป็นโรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสาร มีความสามารถในการคิด มีความสามารถในการแก้ปัญหา มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ตามบทบาทของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จนเป็นที่ยอมรับของผู้บริหาร ผู้ปกครอง และองค์กรภายนอก ได้ขอติดต่อเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง จึงให้โรงเรียนบ้านท่าเกวียน เป็นตัวแทนจัดนิทรรศการแสดงผลงาน โครงการโรงเรียนคุณภาพสระแก้วโมเดล โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ปฏิรูปการศึกษา นำวิชาการสู่งานอาชีพขั้นพื้นฐาน ชุมชนประสานร่วมใจพัฒนา สืบสานศาสนา วัฒนธรรมประเพณี ยึดถือความดีเป็นที่ตั้ง มุ่งหวังให้ทุกคนมีคุณธรรม นำเทคโนโลยีสู่การศึกษา